สวัสดีพวกกาก วันนี้มาเล่นแมปผีกระสือ แล้วก็อยู่กับไอ้แชมป์เด็กห้องโบ มาเล่นกันเลย
หัวเราะอะดิ
ไอ้ดำ
ใครจะเป็นตัวล่อ
มึง
อะไร ใครจะเป็นตัวล่อกระสือไม่ติดบั๊ก
มึงรอเลย กูปิดประตูเอง
ไม่ได้
เลือกอะไรดี เป็นพี่โตหรือเป็นตัวกูเอง เอ้ย มันเป็นพี่โตดีกว่า เอา คนเล่นไม่ได้ เกมบั๊กวะเนี่ย วัยรุ่น
กดเล่นแล้ว
กดเล่นแล้ว มึงวิ่งไปบ้านหลังไหนก็ได้ก่อน
ไม่ มันติดอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
มันกลัวแสง หน้ากูเป็นไงวะ
ไหนวะ
ไปดิ ไปบ้านตรงนั้นน่ะ
โอ้ อะไรวะ มึงใช่เพื่อนกูไหมเนี่ย
เฮ้ย มันจะวิ่งมาทำไม เข้าเลย เข้าเลย เข้าบ้านหลังนั้นเลย แล้วกูจะวิ่งกัน กูขึ้นเรือแล้ว กูขึ้นเรือแล้ว กูหนีกลับบ้าน กูไม่เจอเลย กูไม่เจอเลย มึงเข้าไปหาของเลย กูกิน แล้วกูรอ
อ๋อ แล้วมึงไม่หาเหรอ
แล้วมึงจะเดินล่อมันทำไม มันก็ไม่ไปไหนดิ
กูเดี๋ยวนี้กูกลัวไง
เหมือนกูไม่ต้องกลัวหรอก มันกลัวแสง ถือไฟฉายไว้แชมป์
จริงเหรอ มันกลัวแสง
เข้าบ้านหลังนี้ก่อน เฮ้ย เฮ้ย ไอ้แชมป์ ตรงนั้นกู ไอ้แชมป์ ช่วยด้วย ไอ้แชมป์ ไอ้แชมป์ อ้าว ตกน้ำกูตาย เอ้ย กูตาย กูแตกเลย เหี้ย ระเบิดเลย
เฮ้ย
เฮ้ย แล้วกูตกน้ำอะไรเนี่ย เกม มึงเข้าบ้านเลย กูไม่เข้าแล้ว กูไม่เข้าแล้ว กูยังไม่เกิดใหม่ได้ละ กูไม่เข้าแล้ว มึงเข้าไปเลย <laughs> เข้าไปเลย
มึงลูกซองอยู่ไหนวะ
ถามกูเหมือนกูรู้อะ ดูดิมันอยู่ไหนกระสืออะ
มันอยู่ข้างหน้าบ้านกูเลย
ตอแหลวะ
ตอแหลก็เหี้ยแล้ว
กูเห็นใครอยู่หน้าบ้าน เห็นแต่เสื้อผ้าเนี่ย กูขับเรือกลับบ้านได้ไหมนะ
40,000 นัดแบบ
ไปเลย วิ่งล่อเลย มันกลัวแสง
พี่โม้
มึงวิ่งล่อเลย กูจะได้วิ่งเข้าบ้าน หาบ้านอยู่ได้
มึงก็เข้าบ้านมาหากูดิ
เข้าทำเหี้ยอะไรอะ
ทำไม
เข้าไป เข้าไป กว่ากูจะเดินมาถึงกูโดน หัวกูหายพอดี วิ่งล่อดิแชมป์ วิ่งล่อกระสือเลย แล้วกูจะวิ่งเข้าบ้าน บ้านอีกหลัง บ้านอีกหลัง ไม่ได้เข้าบ้านมึง
บ้านกูจะตก
มันอยู่ไหนอะ เฮ้ย
มันอยู่หน้าบ้านกูเนี่ย
เฮ้ย มึงกระโดดได้ไหมแชมป์ มึงกระโดดได้ไหม
กระโดดได้นะ
เฮีย กระโดดโคตรสูงเลย ปีนหลังคาเลยไหม ปีนหลังคาเลยไหม มึงกระโดดสูงไหมแชมป์ มึงกระโดดสูงไหม
สูงนะ
มึงปีนหลังคามึงเลย ปีนหลังคาเลย ไปแล้วแมนเลย มึงรอไปไหน มึงรอกระสือไปไหน กูจะลองปีนหลังคาดู ถ้ากูตกน้ำตาย ตกน้ำตายกูโทษมึง เฮ้ย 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 ใจเย็นพี่ เฮ้ย จะปีนหลังคาบ้านหลังนี้ว่ะ แล้วมันจะลาก เฮ้ย ปีนได้ ปีนได้ แต่กูตกน้ำ แต่กูตกน้ำ
แต่กูโดนกระสือแดก
แต่กูตกน้ำ ไอ้เหี้ย สมแล้วจากการ สมแล้วเป็นใจเกเร เออ กูว่ากูไม่น่าเกิดแล้ววะ กูจะตายละ กูว่ากูไม่น่าเกิดเลยแล้ววะ กูเหลืออีกสองชีวิตนะ กูว่าเราเลิกไปทะเลาะกับหลังคาดีกว่า
เออ มันมาทำไม เอ้า มึงทำไมไม่เกิดอ่ะ
<laughs> จะเกิดทำไมล่ะ ชีวิตเดียว แล้วมันมาแดกมึงต่อหน้าต่อตากูเลย
กูเหลืออีกสามชีวิต
กูเหลือหนึ่งชีวิต
เล่นดิ เหลือสี่ชีวิตอะ
ล่อมันเข้าบ้านเลย ข้างหลังมึงอะ <laughs> ข้างหลังมึงอะ
กูว่ากูไม่เห็น
มึงถาม ถ้ามึงไม่เชื่อ มึงถามคนดูเลย เหี้ย ข้างหลังมึงอะ
ไอ้โรถ ไอ้โรถหัวปีก
มึงก็รู้ มึงก็รู้นะ มีแต่คิ้วอะ มึงอะมีแต่คิ้วอะ
ไอ้โรถหัวเหม่ง ไอ้โรถหัวเหม่ง
ไปจ้า มึงล่อสื่อเข้าบ้านเลย ล่อสื่อเข้าบ้านหลังใหญ่
ได้ มึงต้องเป็นคนปิดประตูนะ
มันมายัง ไปแล้ว กูจบคลิปแล้วไอ้เหี้ย บ๊ายบาย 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 เดี๋ยวกระปุกกู แล้วค่อยเล่นทีหลัง